สวัสดีค่ะ เอา เอฟ ซี ข่อยทั้งหลาย มาฟังกันเนาะ หมู่เจ้าสบายดีบ่ แต่ว่าข่อยน่ะสบายดี <laughs> เป็นคือเสียงสิแหบบ่ทรงแหบดอกก็ดูแลย่าดูแลกันไปย่าข่อยน่ะเพิ่นเพิ่นบ่สบายคักแหม ถ้าเป็นนั้นข่อยว่าเป็นตาเพิ่นเพิ่นเป็นตาเพิ่นไปอยู่ข่อยก็เลยบ่ได้ไปไสแขนข้างหนึ่งแหมเพิ่นแบบแขนข้างขวาเพิ่นน่ะถ้าบ้านเราเอิ้นตายเฟืองแหมเพราะว่าภาษาไทยจั่งใดอัมพาตติคือมันขยับบ่ได้แหมมันบ่มีความรู้สึกข้างขวาน่ะแบบว่าบ่รู้สึกหยังเลยไปหยังก็บ่ได้อืออยู่แบบว่าข้อยไปจับไปบีบหยังซี้ก็สิบ่รู้สึกแหมข้อยเลยโตนย่าแต่ว่าเพิ่นแปดสิบเจ็ดปีแล้วล่ะก็ตามสังขารเนาะเอ้ามาฟังเรื่องก็คือเกริ่นเกริ่นก็คือเกริ่นทักทายกันเนาะก็สิโพโลเพเลเว้าโลดคือซุคลิปบางเทื่อข้อยก็มีแนวทักทายข้อยก็ทักทายเด้อเอาจ้าอันนี้น้องเพิ่นว่าเพิ่นน่ะไปอยู่พู้นด้วยว่าเพิ่นมีโอกาสแบบว่าไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกตอนที่อันนี้ก็ตอนนี้น้องก็อายุยี่สิบหกปีละก็เลยไปมีโอกาสว่าได้รู้จักผู้ชายคนหนึ่งเพิ่นไปเฮ็ดอยู่เยอรมันเดะผู้ชายนี่เพิ่นไปด้วยว่าวีซา au pair แหมแต่กี้แหมก็ผู้ชายน่ะเคยแต่งเคย อั่น เคยเคยมีลูกเคยมีลูกอ่ามีเมียมีลูกแล้วผู้ชายน่ะอายุสามสิบแปดปีน้องยี่สิบหกเนาะเขามีลูกนำกันผู้หนึ่งเจ้าของก็เออรับรู้มาตลอดล่ะลูกลูกเขานั่นน่ะกำลังเป็นตารักล่ะสามปีกว่าเจ้าของก็อยู่นำผู้ชายนี่ก็ตัดไปเรื่องเรื่องเรื่องวีซาเรื่องนั้นนี่นะเพิ่นก็อยู่นำกันล่ะเจ้าของก็ไปเฮ็ดงานโดยที่ว่าบ่ได้แต่งงานกันเดะก็อยู่นำกันก็เจ้าของก็ไปทำงานผู้ชายก็ไปทำงานนั่นแหละตอนตอนแรกแรกนี่ก็บ่มีอิหยังก็ชีวิตก็ปกติดีพออยู่นำกันมาเข้ามาสองปีกว่าอ่าเริ่มรู้สึกว่าผัวเจ้าของน่ะไปส่องแต่เมียเก่าไปส่องเมียเก่าหมายถึงว่ามักไปส่องโซเชียลเมียเก่าบางทีอะที่อั่นที่ไปไปไปรับลูกจั่งซี้แหมไปรับลูกก็คือแบบขี่รถวนวนอยู่หั้นล่ะสิเข้าไปเอาก็บ่ไปเอาก็ลีลาจนข้อยว่าเอ้าผัวข้อยเป็นโรคจิตบ่วนสองสามรอบจั่งเข้าไปทั้งทั้งที่เขาไปเอาเลยเขาก็บ่มีปัญหาอิหยังเดะแล้วก็เมียเก่านี่เขาแต่งงานแต่งงานใหม่มีผู้ชายใหม่ก็บ่รู้ว่าแต่งบ่บ่ดอกเพราะว่าน้องเว้าเดะอันนี้คือน้องเว้าน้องว่าก็บ่รู้ว่าแต่งหรือบ่แต่งดอกยายแต่ว่ารู้แต่ว่าเอาอั่นมีผู้ชายมาอยู่นำเพิ่นตั้งแต่กี้อะเพิ่นบ่เป็นเพราะว่าเมียเก่าอะทันได้มีผู้ชายเพิ่นแยกออกไปอยู่ผู้เดียว ข้อยก็เคยถามเพิ่นอยู่ว่า เธอเลิกกันด้วยสาเหตุหยัง เพิ่นก็บอกว่าอยู่นำกันก็มีแต่ทะเลาะกัน ความคิดเห็นบ่ตรงกัน อย่างเช่นว่า ผัวว่าซ้ายเมียว่าขวาจั่งซี้แหม เพิ่นยกตัวอย่างซั้นแหม เออ ก็เลยแบบเลิกกันไปซะ บัดนี้ แต่ว่าลูกนี่เพิ่นก็แบ่งกันรับผิดชอบหั้นล่ะ เสาร์อาทิตย์นี่ วันศุกร์ตอนแลงนี่พ่อไปรับเอา บ่ไปรับอยู่โรงเรียนเดะ ไปรับอยู่โรงเรียนก็ได้ที่จริงว่ะ ไปรับอยู่บ้าน ไปรับอยู่บ้านนำเมีย เมียก็สิ เมียเก่าเพิ่นน่ะก็สิแต่งของแต่งนี่ให้เพิ่นก็ไปเอา อ่า วันอาทิตย์ตอนแลงจั่งซี้ ก็คือแบบว่าเมียเก่าก็สิมารับเอา อืม หนูเลยมาสังเกตเบิ่งว่า เพิ่นนี่ยังมักเมียเก่าอยู่บ่ เพราะว่า คือแบบส่องรูปเขาก็ส่อง บางเทื่อนี่หนูเคยเห็นแบบว่ามานั่งเบิ่งรูปเขาแบบบ่แม่นส่องรูปส่องโซเชียลแหม ส่องโซเชียลเขา ที่เขามีส่องโซเชียล ส่อง ไอ จี ส่องเฟซเขา แล้วก็แต่ว่าเจ้าของนี่ก็บ่โพสต์บ่หยังดอก ผัวเจ้าของนี่ก็บ่โพสต์ก็ไปเบิ่งไปนั่น แต่ว่าหนูก็เบิ่งอยู่ว่าเขาก็เป็นเพื่อนกันในหั้น แต่ว่ามัก หนูมักไป ไปหลอยแหม ไปหลอยแปลว่าไปจอบ ไปจอบเบิ่งยายแอว่าซั้น ไปจอบเบิ่งก็คือว่าบางเทื่อนี่ผัวก็สิไล่เบิ่งรูปเก่าเก่า เพราะว่าเมีย เมียเขาน่ะ เมียเก่าเลาก็สิบ่ลบรูปสมัยเก่าเดะ ที่ว่ามันเป็นอดีตก็ไปเบิ่ง ก็เป็นไปไล่ย้อนเบิ่ง ไปเบิ่งคลิปลูกเบิ่งนี่นี่ หนูก็เลยบ่เข้าใจว่า ถ้ายังบ่ลืมเมียเก่าบ่ได้แต่กี้ก็คือบ่ตอนหนูเข้ามานี่ก็คือบ่ว่าไปขอคืนดีกับเมียเก่า อ่า น้องว่าแต่กี้บ่เท่าใดเดะยาย พอตอนเขาเอาผัวใหม่นี่ล่ะส่องหนัก เบิ่งได้เบิ่งหมดมื้อ คันยามแบบว่า อ่า เลิกงานมาก็เบิ่ง แล้วก็รูปอะที่ว่าแต่งงานน่ะ เขาก็บ่ได้ปลดลงเดะ อยู่บ้านน่ะ แล้วหนูก็บ่ได้สนใจว่าซั้น คือผัวนี่อยู่บ้านหลังเก่าที่เคยอยู่กับเมียเก่า น้องว่าหนูก็เป็นคนใจกว้างพอหนูก็บ่ได้สนใจว่าบ่ปลดก็เรื่องของเจ้า เพราะว่ามันเป็นความทรงจำเขามันเป็นอดีต แล้วอีกอย่างตอนนี้เขาก็มีคนใหม่แล้ว อ่า เพิ่นก็เคยถามหนูอยู่ว่า หนูโอเคบ่ที่เขามีรูปแต่งงานกับเมียเก่า หนูก็บอกว่าบ่เป็นหยังเพราะว่าเธอมีลูกนำกัน แต่ว่าตัวหนูก็บ่มีรูปนำเลาเดะ รูปที่ว่าใส่ชุดแต่งงาน เพราะว่าหนูบ่ได้แต่งก็มาอยู่นำกันเลย หนูก็บ่ได้ว่า แล้วก็หนูก็บ่เคยสนใจว่ายายว่าต้องเอารูปเจ้าของไปติดข้างฝาข้างหยัง หนู หนูบ่ได้สนใจว่าซั้น อือ แต่ว่าหนูมา หนูมาสูนตรงที่ว่า คือไปส่องแต่เมียเก่าแท้ ถ้าส่องเขาปานนี้มึงสิปะเขาเฮ็ดหยังนั่นแหม แต่ว่ามัน อ่า หนูเลย ข้อยนี่ก็เลยถามว่าโตเคยคุยกับเขาบ่ น้องก็ว่าคุย เขาก็บอกว่า ก็แค่ Facebook ไอ จี ก็ตามซื่อซื่อว่าเขาเลี้ยงลูกฉันดีบ่ อืม คือแบบแต่เขาก็บอกอยู่ว่าเขากับฉันนี่มันบ่มีวันจะกลับที่ว่ามาอยู่นำกันได้แล้วล่ะ เพราะว่ามันก็จะเป็นคนเดิมแบบเดิมๆแต่ว่า ก็ให้ฉันได้เบิ่งแหน่ หนูอะใจหายอยู่เดะยายหนูสูนอยู่เดะหนูยังคิดอยู่ว่าเออหนูก็เคยเว้ากับหมู่กับพวกอยู่ว่าหนูสิปามันถิ้มดีบ่หนีไปซะ เพราะว่ามันมันมันเกินไปมันส่องดูเฮ็ดให้หนูบ่สบายใจ แต่ว่าน้องว่ามันพีกกว่านั้นยายว่าซั้นหนูท้อง แต่ว่าหนูทันได้บอกเขาเดะหนูท้องได้ประมาณเดือนกว่าแล้ว หนูก็เลยคิดอยู่ว่าหนูจะไปเอาออกบ่เพราะว่าอยู่ประเทศที่หนูอยู่น่ะมันมันถูกกฎหมายที่ว่าเอาออกเอาออกได้ถ้าเราบ่พอใจบ่หยังซี้ล่ะกับหนูจะเลือกเก็บไว้แล้วก็บอกเขา ว่าเขาสิคิดจั่งใดเขาสิจั่งใดเขาสิอันนี้บ่เขาสิรักลูกคนนี้บ่เขายังอยากมีหนูในส่วนหนึ่งของชีวิตบ่ถ้าเขาอยากมีก็หนูก็บ่อยากให้เขาไปส่องเมียเก่าคือแบบว่า ดูแลลูกดูแลได้บ่แม่นว่าว่างยามใดไปส่องแต่รูปเมียเก่าเอาแต่รูปเมียเก่ามาเบิ่งมันบ่แม่น เอ้าบัดนี้ก็หมู่เจ้าล่ะคือน้องเพิ่นมาระบายซื่อๆเดะเพิ่นเพิ่นก็แบบว่าระบายก็ถามเกิ่งเปรยๆแหละบ่มีบ่มีหม้องเว้าแหมก็มาเว้าให้ฟังเพราะว่าน้องว่าน้องมีหมู่สนิทคนหนึ่งเป็นคนแอฟริกาคนเดียวนอกนั้นน้องบ่มีไผหมู่คนไทยก็บ่มีแล้วก็ทางบ้านน้องน้องบ่เคยเว้าให้ฟัง เอาหมู่เจ้าคิดจั่งใดหมู่เจ้าคอมเมนต์มาจ้ะคอมเมนต์บอกน้องแหน่ว่า เป็นจั่งใดเรื่องชีวิตน้องหมู่เฮาก็ไปสาระแหน่ <laughs> สาระกับชีวิตน้องเพราะว่าน้องอยากให้หมู่เฮามาสาระนำเนาะจ้ะเอาฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เด้อจ้ะฝากกดแหน่เด้อจ้ะ